ຂົ້ວນະທຸກຄົນ หิวข้าว มื้อนี้สิเฮ็ดผัดผักบุ้งไฟแดงนะทุกคน ฝีมือเจ้ขาวเองว่าซั่น นี่ ตอนนี้กำลังเข้าครัว กำลังติดแก๊สอยู่ทุกคน ติดแก๊ส กำลังสิเฮ็ดผักบุ้งไฟแดงกะ Hi everyone, everything Singapore today tonight สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน เฮาก็นั่นแล้วก็บ่สบายเป็นหลายเดือน เป็นเดือน 2 เดือน 3 เดือนเลย โอ้ เจ็บๆ จะเอาแอดๆ ก่อนอื่นเฮาก็สิคั่วผักบุ้งก่อน นี่ไฟก็ฮ้อนเนาะทุกคน ไฟแฮง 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 ใส่ผักเทียมก่อน คั่วผักบุ้งไฟแดง ใส่กระเทียมก่อนนะทุกคน นี่ คั่วกระเทียมก่อนหน่อยหนึ่ง มันจะได้หอมบวกๆ บวกๆ หน่อยหนึ่งว่าซั่น ผักบุ้งไฟแดงกับเจ้ขาวซื้อมา เป็นเงินไทยก็ประมาณ 15 บาทเนาะ อุ้ยตายแล้ว น้ำมันเป็นตาย้าน ขวดใหญ่แฮง ขวดใหญ่แฮง เตรียมของนะทุกคน น้ำมันหอย น้ำตาล เกลือ บ่ได้ใส่น้ำปลา เพราะว่ามันอันนั้นนะ เขาเอิ้นหยังก็ มันก็นัวแล้ว เจ้ขาวก็คั่วตามแบบเฮามักเฮากินสูตรของเฮาเองนั่นแหละนะทุกคนนะ อันนี้เฮาก็ใส่น้ำ นี่ ใส่น้ำซุปเข้าไปหน่อยหนึ่ง แล้วเฮาก็เอาเผ็ดลง เอาเผ็ด เฮาใส่บักเผ็ดแห้งนะทุกคน ใส่น้ำซุปอีกหน่อยหนึ่ง ไปกินละเทนนี่ บ่มีไผถือกล้องให้ ถือกล้องเอง เฮ็ดกินเองนะ แต่อยากลองถ่ายเบิ่งนะทุกคนนะ ผัดผักบุ้งไฟแดง แล้วก็ใส่เกลือแป้งนัวลงไป เกลือแป้งนัวน้ำตาลขาดบ่ได้ คั่วมันได้สักพักหนึ่ง ให้กลิ่นหอมรันยวนรันจวนใจก่อน เติมน้ำซุปอีกสักบ่วงหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำมันหอย บ่ใส่น้ำมันหอย ใส่นำหลัง ใส่ผักบุ้งลงไปก่อนทุกคน นี่ เอาผักบุ้งลงใส่ แล้วก็น้ำมันหอย ราดลงใส่เลยทุกคน น้ำมันหอย มักหลายใส่หลาย เจ้ขาวมักนัว ก็เลยใส่นัว มันก็เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดกินง่ายๆ บุ้งไฟแดงก็แบบไข่เจียวแหละทุกคน ถ้าอยากให้มันรสออกส้มๆ เปรี้ยวๆ ก็ใส่ซอสพริกไปนำก็ได้ทุกคน เจ้ขาวมักใส่ซอสพริก ใส่หน่อยหนึ่ง ซอสพริกใส่ก่อน นี่ ซอสพริกเจ้ขาวก็เป็นแกลลอน เพราะว่าอยู่บ้านขายเฝอเด้ ใส่ซอสพริกหน่อยหนึ่ง นี่ จะได้กลมกล่อม ผู้ใดว่าบ่กลม ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่นะทุกคน เจ้ขาวเพิ่นมักใส่ ขั่วผักแดง ขั่วผักบุ้งไฟแดง แต่ไฟมันคือบ่แดง เฮาเห็นแบบเขาเฮ็ดขายนะ แบบเขาโยนปุ๊บใส่นะครับ มาซิมรสก่อน บ่ได้ ต้องใส่น้ำมันหอยอีกหน่อยหนึ่ง บ่นัว เพราะว่าเจ้ขาวบ่ได้ใส่น้ำปลา ใส่น้ำมันหอย ใส่แกลลอนเลย เฮ็ดแบบนี้ นี่ อีกหน่อยหนึ่ง เฮ็ดกินเองว่าซั่น เฮาก็เลยเฮ็ดแบบนี้แหละ จักหน่อยไปนั่งกินนำกันนะ กินข้าวเพล ตอนนี้ก็เที่ยงๆ แล้วทุกคน สาวน้อยเพิ่นไปสวรรค์กับอลิส เมื่อคืนนี้เพิ่นบ่ได้มานอนเฮือนเจ้ขาว เพิ่นไปนอนเฮือนพ่อหวันแม่น้อยแม่ฮักเพิ่นเด้ เอาหยังก็ เรียบร้อยประมาณนี้แหละทุกคน โดย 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 เอาไอ้แน่ ฮะ เอาไปขายให้แน่ 12,000 12,000 ปิดแก๊สก่อน คนว่าเจ้ขาวเฮ็ดหยังต้องนำหวานนะ เป็นคนแบบมักหวาน ไปกินอยู่ไสกะ คันเฮ็ดกินเองแล้วออกหวาน คันแบบมีคนอื่นกินแล้วก็บ่หวานปานใด ก็ลดลงหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยทุกคนนี่ เสียดาย เสียดาย ตักกันนิดนึง โดย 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 ขอบใจ ขอบใจ นี่ผักบุ้งไฟแดง
หอมอยู่แต่ข้างนอก ผัด
ถือไว้ เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวนี่
เดี๋ยวพี่เอามาสิ มาสิ ผักบุ้งไฟแดงทุกคน
เอาเดี๋ยวหอมอยู่แต่ข้างนอก ไม่ได้ขัวย่างว่ะ
ผักบุ้งไฟแดง ขอบใจจ้า มาทุกคนนี่ มากินข้าวนำกันทุกคนนี่ กินข้าวเพล ชวนถ้าพ่อกิน ถ้าพ่อก็บ่กิน เพิ่นว่าเพิ่นกินมาแล้วนะ กันนี่ผัดผักบุ้งไฟแดง ฝีมือเจ๊ขาว จักหน่อยแขกคนบ่หลาย เจ๊ขาวก็สิไปไอ้ลกขนไก่แล้วก็ไปหนีบไก่ซอยน้องเพิ่นจักนิดจักหน่อย เพราะว่าไก่ในตู้หมดแล้ว เพราะว่าแต่ก่อนนะเอาสองมื้อเอาเทื่อหนึ่ง คู่มื้อนี่ก็ทิตย์หนึ่ง ทิตย์หน่อยๆ ข้าวก็ขาวๆ ทุกคนเห็นไหม มากินนำกันผักบุ้งไฟแดง ถามว่าเผ็ดบ่ เผ็ด หวานบ่ หวาน บางคนสิถามว่าสาวน้อยไปไส สาวน้อยไปกับสาวอลิสอยู่สวรรค์ จักหน่อยว่าสิโทรถามเพิ่น ว่าเพิ่นสิอันนั้นวะ เพิ่นสิมาจักโมงหั้นนะ เพราะว่าเพิ่นออกไปมื้อเช้า เพิ่นปลุกเจ๊ขาว แล้วเพิ่นเอากระแจรถแม่น้อยฝากไว้ มื้อแลงก็เป็นวันเกิดตะวัน ตาสุขสวรรค์ ผัวแม่น้อย แฟมิลี่ เจ๊ขาวก็สิไปอวยพรวันเกิดเพิ่นหน่อยหนึ่ง ว่าสิชวนหมู่ชวนคู่ แซ่บ ผัดผักบุ้งไฟแดง เฮ้ย กินตำบักหุ่งกัน กินผู้เดียว กดจิหล่อ จิหล่อซื้อจากสะพรสมัยก่อนแหละทุกคน เพราะว่าคั่วแล้วก็ใส่กล่องไว้นะ แล้วกินกันได้แล้วมากิน โอ้โห สุดท้าย บ้านเฮานะ ถามว่าถ้าไปบ่อนอื่นใส่จอน ใส่ส้วม ใส่ บ่แม่น ใส่ส้อม ใส่บ่วง ใส่ตะเกียบอยู่ แต่เฮากินเองอยู่เฮือนนะ ใส่มือ คือมันแบบ เฮาเคยมาแต่น้อยนะ มันคือแซ่บกว่า ผักบุ้งไฟแดง รถช่วงนี้ก็เริ่มหลายแล้ว ไก่ทอดบนธาตุหลวงเลยทุกคน ถึงยังจักมือ บุญธาตุหลวงคนเดินทางหลายอยู่ จะค้าก็จะไปเตรียมไก่ เผลอโทรทำน้องสาวเอาไก่เพิ่มบอกว่าเขากลัวบัตรเดียวนะ ไปยังก่อน แบบมือ กินก็ตำหุ่ม เขาแซ่บ เขาจะขั่วมาแล้วเขาจะเอาขนมโฮยๆนะ มันเลยนัวๆ ขั่วผักบุ้งไฟแดงเนี่ยก็ทำกับไข่เจียวอะไรง่ายๆ เครื่องปรุงโบราณไม่สองสามอย่าง เกลือก็ไม่ได้ใส่ใส่แต่เป็นนะ อ่ะนี่ได้เสือก่อน เพราะว่า ไม่ใช่ขายดีป่ะ ฮะ
ไม่ได้ขาย
คนบ่เดินทางไปเลยเนาะ เออแค่ เอายอดแม่งไปถ่าย แม่มึงน่าง่ายสมุนโลครัวเลยบ่ บักเพชรนี่นึกว่ามันจะบ่เพชรแต่เช้าใส่10 กว่าหน่วย เพิ่นอยากได้ยังเกาะ ของน้ำย่างตรงไปสุดเลย คือไปนำขายเครื่องไปนำทุกคน ที่รอใครไปคุดตอนนี้มีแต่แม่ไข่ครับ เมื่อใครไปซื้อแม่ไข่ สิกินซะบ่กินก็เอาเลยเอาบ่ แซ่บทุกคน มื้อแลงนะทุกคน รอลุ้นกัน ว่าเจ้ขาวสิไปเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อหวันกับน้องหน่อยบ่ รอติดตาม แล้วเพิ่นเป็นจั่งใด เพราะว่าวันเกิดเพิ่นกับเจ้ขาวกับ ถามว่าเฮาก็สนิทกับเพิ่นจักปี กับประมาณ 3-4 ปีนี่แหละ ฮักก็คือคนแบบฮักแพง ฮักแพงกันแต่โดนสนิทกันเด้ บอกคุยกันฮู้ทุกเรื่อง บ่โกรธ จะสิซื้อเค้กไปงานวันเกิดเพิ่น เพิ่นสิเป็นจั่งใด วันเกิดเมียเพิ่นตอนผ่านมาเจ้ขาวผัดไปเวียก อยู่ปากเซก็เลยบ่ได้ไป เพิ่นก็สิงอนหน่อยหนึ่งนั่นแหละ นางบุญทวี ก็แซ่บจ้ะ นะ คลิปนี้ก็สิลาเท่านี้ทุกคนเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจแหน่เด้อ บ่ได้ไปไสเฝ้าฮ้าน เพราะว่าน้องสาวก็จักเป็นหยังบ่สบาย บ่สบายพร้อมกัน น้องโตอยู่เฮือนก็บ่สบาย เจ้ขาวก็โดนแล้ว กัน 2-3 เดือนแบบเจ็บออดๆ แอดๆ เมื่อยๆ แหละ นะ 3,000 ลูกนะ แม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และที่สำคัญฝากบอกโฆษณาเลย บ๊ายบาย